สวัสดีครับเลขพาเฮง Channel คลิปนี้เราพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับ แนวทางหวยฮานอยของทางช่องเลขพาเฮงจะให้แนวทางเป็นแบบรวมนะครับ ก็จะมีแนวทางหวยฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยปกติ แล้วก็หวยฮานอย วี ไอ พี นะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลของเมื่อวาน ผลของเมื่อวานนะครับ เฉพาะกิจออก สี่แปดศูนย์สามหก นะครับ เข้าเด่นรูวิ่ง หก นะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นหลักหก หกสาม นะครับ ตกกับ พิเศษออก เจ็ดหกเก้า สองเจ็ด นะครับ เข้าเด่นรูวิ่ง หกกับสอง นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง เก้าหก นะครับ ตกกับ แต่ในชุดเด่นหลักสองไม่มี สองเจ็ด นะครับ ปกติออก เก้าศูนย์หก เก้าสาม เข้าเด่นลูกวิ่ง หกกับ หกกับเก้า นะครับ เข้าไปที่ชุดรอง เก้าสาม นะครับ ตัวตรง แต่ในชุดเด่นหลักหกไม่มี หกศูนย์ศูนย์หก นะครับ วี ไอ พี ออก สองสองสี่ศูนย์หนึ่ง เข้าเด่นลูกวิ่งสองนะครับ เข้าไปที่ชุดเด่นหลักสอง สองสี่ ตัวตรงนะครับ สองสี่ก็เป็นตัวเด่นที่สุดในสี่ชุดเด่นนะครับที่จะตัดให้ ตัดให้เข้าสองสี่นะครับ เราของเมื่อวานเด่นลูกวิ่งมาครบนะครับ ทั้งสี่หน่อย ใส่ลูกใส่วิ่งไม่ผิดหวังนะครับ ตามต่อนะครับ แนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด นะครับ แนวทางหวยฮานอยจะมีตัวไหนบ้าง แนวทางหวยฮานอย แอดให้เด่นรูดวิ่งไปที่ เด่นรูดวิ่ง หนึ่งเจ็ดเก้า นะครับ เด่นรูดวิ่งตามกำลังวันกับสถิติหลักหนึ่งหลักเจ็ดหลักเก้า ต่อไปก็จะเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นของหลักเจ็ด ชุดเด่นหลักเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด นะครับ เราจะตัดให้หลักละห้าตัว ต่อไปก็จะเป็น ชุดเด่นของหลัก หนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ตัวเลขยังไม่ถูกใจไม่โดนใจก็ยังไม่ต้องนำไปใช้นะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ชุดเด่นหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นชุดรองนะครับ ชุดรองหลักเก้า แนวทางที่นำมาแบ่งปันนี้ พิจารณาเลือกนำไปใช้นะครับ ไม่ต้องนำไปใช้ทั้งหมด ไปใช้แต่พอสนุกนะครับ รองหลักเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับ ต่อไปไปดูตัวเลขในตารางวันกับสถิตินะครับ เลขในตารางวันกับสถิตินี้ สามารถนำไปใช้กับแนวทางหวยฮานอยอย่างอื่น ที่แอดไม่ได้ให้ได้นะครับ ลองดูสถิติย้อนหลัง เลขในตารางวันกับสถิติก็จะมี หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด สาม เก้า นะครับ จะเป็นชุดสามตัว ชุดสามตัวแอดจะตัดให้ ตัวที่เด่นที่สุดนะครับ สี่ชุดเด่น เมื่อวานก็เข้ามาหนึ่งชุดนะครับในสี่ชุดเด่น ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆส่งถึงมือถือของท่าน สามตัวก็จะมี สามเจ็ดเจ็ด เก้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดสาม สามเก้าศูนย์ นะครับ สี่ชุดเด่น ท้ายนี้ก็ขอทุกท่านสนุกการดูรางวัลและขอทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ